วันนี้ไม่ใช่การเล่นเกม ขอให้ทุกคนอยู่ในโหมดจริงจัง สายลับที่เก่งที่สุดหนึ่งคน จะเป็นสายลับที่เรียกว่าสายลับจับโกหก
มากระลงสีอะไร สีสะท้อนแหง
ถึงตัวเป็นเด็กแต่สมองยังคงเดิม ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ไปอยู่ที่ไหน คุณเป็นใครอ่ะ
ผมเจอล็อกปาล์ม
โอ้โหเสียน้ำปลาเหรอ เนี่ย
เดี๋ยวค่อยใช้ อุปกรณ์เยอะไปหมดเลย
เนี่ยไปทำอะไร
ไป
ไปไหน
ไปสงขลา
เอ้า มาเนี่ยเหรอ
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ อะไรนะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
โกตุ้ย
โกปอยครับ
โคบอย
บอย
ครับ
แล้วนี่วิกเหรอ
ไปเดี๋ยวมาใหม่
อะไรอ่ะ ไม่ไปทีมนักสืบเหมือนคนอื่นเขาเลยเหรอ
กูแต่งยังนะ
พี่น้องป.4 สายลับสวัสดีครับผม
เย้
ผมยักษ์ร้ายเจมส์ปอนรหัสของผมคือ 095 น้ำหนัก
มาจากอะไร
คุณชื่ออะไรครับ
ผมเชอร์ล็อกปาล์ม
ดูไปเลย
เอกลักษณ์เอกลักษณ์ ต้องด้านไหนวะเพิ่งดูครั้งแรกแม่ไม่รู้
คนถัดมา
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ความจริงมีเพียงหนึ่
มึงฟังตัวเองรู้เรื่องไหมเนี่ยโคนันบ้านไหนเนี่ยเสียงมันเล็กขนาดนี้
โคปอยครับ
อ่ะคนถัดมา
สปายจิ๋วเพราะว่าชื่อ IG เป็นสปายจิ๋ว
ก็เลยเป็น spy ไปเลย
ก็เลยเป็นสปายจิ๋ว
ไม่มีธีมอะไร
ตอนประชุมนี่หัวเราะลั่นเลยว่าสบายสบายจิ๋ว
ใช่ ใครคิดรู้ไหม
วันนี้ไม่ใช่การเล่นเกมขอให้ทุกคนอยู่ในโหมดจริงจัง พวกเรามีภารกิจแต่ว่าภารกิจที่จะไปเนี่ยเขาจะให้พวกเราไปแค่คนเดียวเท่านั้นกติกาของเราก็คือเราได้เปิดทำการให้ศิลปินที่ติดตามเพจของเรา
ใช่
เขาได้ส่งเป็นรูปภาพรหัสลับมา
เป็นผลงานอันยอดเยี่ยม
เป็นผลงานยอดเยี่ยม
ของศิลปินทั้ง5ท่าน
วันนี้จะเป็นการฝึกสายลับที่เก่งที่สุด1คนจะเป็นสายลับที่เรียกว่าสายลับจับโกหกจะต้องทำตามกติกาขั้นตอนดังนี้ข้อ1ข้าจะจงรักภักดีต่อชาตินะและลูกเสือ ข้อ1ก็คือภารกิจนี้จะเล่นด้วยกันทีละ1คน2จากนั้นเราจะดูภาพที่ศิลปินทั้ง5ท่านของเราได้ส่งมา
คนที่ออกไปดูก็ต้องเป็นทีละคน
ใช่3เราต้องเล่าภาพนั้นออกมาเป็นดีเทลต่างๆโดยที่เราเลือกได้ว่าเราจะพูดจริงหรือว่าเราจะพูดโกหก
อืม
และคนที่เหลือเนี่ยต้องทายให้ถูกว่าเราพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกเราจะเริ่มคนแรกจากการที่ก้อยหมุนปืนนี้ไปทางใครคนนั้นก็
มันไปเหรอ คุณเล่นกับผมเลยนะผมดึงจิ๊กเดียวคุณไปเลยนะ จะใช้วิธีนี้จริงๆเหรอ
แทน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 
อ่ะมึงรอไปสิครับรอไป กอ
โอเค
ก็
กอคน
กาคน
คน
แรก
แรก
แรกแล้วคนที่สองสามสี่ต้องหมุน
ก็เรียงเลย
1 2 3 4 โอ
3 4
อ่ะก็ไม่ต้องหมุนก็ได้
เค ก็เป็นกิมมิคเฉยๆอ่ะเริ่ม
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ก็นี่โกหกเนียนนะ
เพราะปกติก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอด
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้
เป็นเคสโทรศัพท์ที่มีเด็กนอนอยู่ข้างๆเคสโทรศัพท์แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
แสดง
ค่อนข้างรัฐบาลนิดนึง
จริงเหรอ ค่อนข้างรัฐบาลนี่ช่วยขยายความได้ไหมคะ
ได้ค่อนข้างรัฐบาล
โกหก
เคสสีอะไร
เคสสีน้ำเงินเชอร์ล็อกปาล์มปลายจิ๋วและคุณโคปวย
ปอ
ต้องตอบได้แล้วครับ
น้องวายว่าโกหก
ก็มัน acting
เจ๊ก็คิดเหมือนปอ
จริงเหรอตอบพร้อมกัน1 2 3 พูดจริง
ผ่าน
ครับขอบคุณครับพี่ผมกลับได้เลยไหมพี่
ไม่ใช่พี่หอยเหรอนี่กูบ้าเลย
1 2 3พูดจริงเฉลยก็คือ
จริง
ไม่จริง
โอ้ว่าน่ารักจัง
โอ้ว่าสวยจัง
สวยมาก
น่ารักอย่างแรง
จริง
โอเคข้อนี้ก็ได้ไป1คะแน
โอเค
เย
น
้
ต่อไปตาเจ๊ปาม
มึงเอาปืนไปคืนพ่อมึงนะ
ในรูปเนี่ยมันมีคนอะ
คุณอย่ากวนสมาธิคนอื่นค่ะ
เอาอะไรดีวะ
เอาเก้าอี้ไม้ยัดเข้าไปในปากปลาหมึก
ยัดเข้าไปในปากทั้งอันเลยอ่ะ
ขาเดียว
ขาเดียว
ขาเดียวจริงๆปากปลาหมึกมันเล็กนิดเดียวจะยัดเข้าไปทั้งอันได้ไง
พูดเหมือนตอนอยู่ในละคร
แล้วหม้อหุงข้าวมีไหม
ไม่มี แต่มีอะไรรู้ไหม
มีอะไร
เครื่องดูดฝุ่น
กำลังดูดอะไร
ดูดปลาหมึก แล้วนอกเหนือจากปลาหมึกมีอะไรอยู่บนเก้าอี้รู้ไหม
มงกุฎ
ไม่ใช่
มงกุฎเพชร
ไม่ใช่
เขาไม่ได้ให้ทาย
มีหมานั่งอยู่บนเก้าอี้
ปอยว่าจริงเพราะมันเล่าได้เป็นฉาก
น้องวายว่าโกหก
ก็โกหกก็โกหก
เพราะอะไร
เพราะว่าเจ๊ปามันใช้เสียงการละคร
น้องวายก็คิดว่าโกหกเพราะว่ามีบางช่วงที่แบบ อย่างเช่นตอนนี้ที่ทำอยู่ขอเป็นโกหกได้ไหมข้อนี้
ได้
1 2 3
โกหกตอแหล
ไม่ใช่หอแต๋วแตก
อีตอแหล
คำตอบคือพูดจริง
มีหมาอยู่บนเก้าอี้จริงๆ
มีหมาอยู่บนเก้าอี้จริงๆแล้วเก้าอี้ก็อยู่ในปากปลาหมึกขาเดียวจริง
น่ารักอ่ะ
ตอนนี้จะได้ไป1 คะแนน
รูปน่ารักอ่ะชอบ
ตาปอย
โอ้โห รูปสวยมีคนไข้เนี่ยน่าสงสารมาก
มันทำผมทรงนี้แล้วมันพูดหน้าถีบ
เหมือนเขากำลังโดน
โชหน่วย
ทดลองอะไรบางอย่างความจริงเป็นยังไง มีคุณหมอไม่รู้ว่าคุณหมอหรือเปล่าหรือใครสักอย่างที่ทดลองคนนี้อยู่เขาเป็นครึ่งคนครึ่งกระต่าย
โอ้
ใส่แว่น
นั่นกู นั่นลูกกู
ของมือครึ่งคนครึ่งหมา
กระต่ายเป็นข้างบนหรือข้างล่าง
แปลว่าอะไรกระต่ายเป็นข้างบนหรือข้างล่าง
ก็ครึ่ง
ก็กระต่ายเป็นครึ่งบนหรือครึ่งล่างไง
ก็บอยบอกว่า
ครึ่งบนครึ่งบนอ่ะครึ่งบนก็ได้อ่ะ
ถ้ากระต่ายไปครึ่งบนนั้นมันจะไม่บอกนี่เป็นคนมันต้องบอกนี่เป็นกระต่าย
มีอะไรจะสารภาพอีกไหม
เงินที่ก็เก็บไว้ โอเคจบแล้ว
จุดที่คิดว่าน่าจะโกหกคือจุดนั้น
จุดอะไร
จุดเลี้ยว ก็คือจุดที่ถ้ามันเป็นคนกระต่ายมันน่าจะเป็นครึ่งล่าง ไม่ใช่ครึ่งบนและน่าจะพูดว่าครึ่งคนครึ่งกระต่ายอะไรอย่างงี้ด้วยที่พูดไปเลยว่าเป็นคนและจะเป็นครึ่งบนอีก ครึ่งบนหัวก็ต้องเป็นกระต่ายสิ
ขอบคุณครับ
น้องวายอะคิดว่าปอยมันชอบเล่นอะไรที่มันโกหกข้อแรกมันไม่จัดมาเป็นความจริงหรอก
ลงมติ
เอาว่ากัน1 2 3
โกหก
เฉลยคือนี่พูดจริง
หรือว่า สวยจัง
หน้าเหมือนก้ออยู่นะกระต่ายตัวนี้
น้องปอยกำลังจะบอกว่าหน้าเหมือนปอยแต่น้องปอยก็คิดว่าออกปอยกับกอก็หน้าเหมือนกัน
โอเค
โอเค
ปอยหนึ่งคะแน
ปอยได้
เย
น
้
เอาละนะเบื้องหลังเนี่ยมีภูเขาแล้วก็มีแบบแสงรำไรอยู่มีขนมเค้กอยู่บนโต๊ะแล้วก็กำลังหาว่าใครเนี่ยเป็นคนกินขนมเค้กชิ้นนั้นโดยที่ในเนี้ยมีทั้งมนุษย์แล้วก็สัตว์อยู่รวมกัน
มนุษย์กี่คน
มนุษย์
acting แล้ว
มนุษย์หนึ่งคน
นนเมื่อกี้นับอะไร
คือเลขอ่ะมัน1 2 3ปากไม่ต้องขยับกันอยู่
เพราะว่าจริง
น้องปอก็ว่าจริง
ก็ว่าจริง
พูดพร้อมกัน
1 2 3
หนึ่งสอง
พร้อมกันพร้อมกัน
จริง จริง
นะ
พูดพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
จริง
เฉลยพูดจริง
โอ้วาดเก่งมากอ่ะ
แล้วไหนภูเขามีแสงลำไรมึงอ่ะ
ไปแล้ว ข้างหลัง
นี่ไงภูเขามีแสงแล้ว
แต่มันเล่าไม่หยุดก่อนมันเล่าไม่หยุดก่อน
ตอนนี้คิดเอง
ไม่มันลังเลไว้ว่าจะโกหกไหม
โอเค
โอเคสวย
เพราะมันเป็นคนเดียวที่ไม่ได้แต้มหรอก
ใช่
ใช่
รูปนี้เป็นรูปแกะอัลปาก้า
แกะหรืออัลปาก้ามันไม่เหมือนกัน
แกเร็วมากอ่ะ
เหมือนกัน มันเป็นรูปอัลปาก้ากำลังทำหน้าแบบว่ามั่นใจหน้าแบบปอยหน้าแบบว่าคิ้วเข้ม ตรงมือมันใส่ถุงมือธานอสแล้วถุงมือธานอสก็ถือชานมไข่มุกอยู่อันนึง
กี่แก้ว
หนึ่งแก้วแล้วก็ไข่มุกก็เต็มมาก
ไข่มุกเต็ม
ไข่มุกเต็มแก้ว
เกือบเต็ม
ตกลงเต็มหรือเกือบเต็มคะ
เกือบเต็มเกือบเต็ม
เกือบเต็ม
แล้วก็ยืนอยู่หน้าอนุสาวรีย์และธรรมนูญอ่ะ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ถุงมือใส่ข้างไหน
เดี๋ยวนะ ข้างซ้ายข้างซ้าย
มีแมคโดนัลล์ไหมในนั้น
ไม่มี
แต่ที่นี่มีแมคโดนัลล์เราสปอนเซอร์ ก็มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
อะไรของมึงวะ
เจว่ากอมันพูดจริงเว้ยแต่มัน acting
น้องวายคิดว่าพูดจริงเหมือนกันท่านโคตวยว่าไงคะ
ปอยว่าโกหกเพราะมันเล่าเหมือนเมื่อกี้มันเล่าเรื่องการเมืองเหมือนกัน
อ่ะนั้นต้องโหวต
จริง
ก็ <laughs> จริง
และ
หนึ่ง
สอง
โกหก
สอง
ไง
1 2 3จริง
โกหก
อะไรนะ
แล้วมึงโหวตได้เอง
1 2 3 พูดจริง
โกจริง
จริงจริง
เฉลยนะครับ
มันเปลี่ยนรูปไหม ไอ้เป็ด
จริ
โอ้
ง
ว่าน่ารักอ่ะโอ้ว่า
โคตรสวยอ่ะ
อัลปาก้า
สวย อ๋อไม่ได้คะแนนข้อนี้
รูปเนี้ยใช้ detail ในการวาดอะเยอะมาก แต่ในรูปอะมีสิ่งที่จับจุดได้แค่สิ่งมีชีวิตเดียว คือรูปหมู รูปหมูรูป
รูปหมู
หมู รูปหมูที่เต้นอยู่ในดงป่า
พูดเอี้ยเลย
ลมเสียแล้วนะเว้ย
มึงร้อนมึงอย่ามาเนียน
ไม่ไหวแล้ว
แค่รูปหมูกำลังเต้นอยู่
เต้นอะไร
เต้นบัลเล่
เล่นมาได้กี่ขา
ขาเดียว
ต้องนับด้วยเหรอ
ใส่กระโปรงปะ
ใส่กระโปรง
สีชมพู
สีชมพู
สีเขียว
ไม่เหี่ยว เพราะว่าได้ละเอียดมาก
นี่คือเผื่อลูกค้าเข้าด้วยใช่ไหม
กูเบื่อแต่แมคโดนัลด์มากินแล้วล่ะ ต่อไม่ดูต่อไม่ดู
สนใจรูปกูนิดนึง
หมูอยู่ในป่าตอบหมูป่าครับ
แป๊บซี่กูเกือบพุ่ง
ขอตอบครับ1 2 3
พูดจริง
จริง
มาดูกันนะคะ
จมูกบานนะจมูกบานนะ
เป็นรูป
โก สวยอยู่นะ
เป็นรูปกบ
เฮ้ยมีหมูเต้นอยู่ข้างหลังป่ะ
เต้นรำ ค่ะพูดจริง
เอามีลูกหมูโอเคจริง
เจปามได้ไปอีก1 คะแนน
เย้
โอ้โห เป็นรูป perspective เป็นรูป perspective
แต่ว่า
เป็น perspective คือรูปที่มีแบบรูปตีบมุมเดียวเป็นตีบหนึ่งมุมที่พุ่งเข้าไปหลายชั้นเป็นตีบ
จริงจริงอ่ะพอแล้วไปไปไป
ไม่ตดเลยอ่ะ
มีมากะลองที่เป็นสายรุ้ง
สีอะไรบ้าง
สีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีแดง
อ้าวแล้วไหนบอกเป็นสายลุง
เอาผมหลายสีไม่สายรุ้งเหรอ
สีอะไรบ้างนะ
ชมพูเขียวฟ้าแล้วก็แดง
ไหนลองไล่ขนมกลับไปดิจากแดงกลับไป
ชมพู
จากแดงกลับไป
แดง แดง มีมากะลองมีเค้ก
มาลองสีอะไรบ้าง
ชมพูฟ้าเขียว
แดงอ่ะ
แดงมีแค่ตัวไอตัวเค้ก
เค้กมีสีอะไรบ้าง
ชมพูฟ้าเขียวแดง
มากะลองสีอะไร
มากะลองสีชมพูฟ้าเขียว
มากะลองสีอะไร
สีสะท้อนแสง
หลักการ
ยิงดีละคนแล้วเขียนมึงน้องบ่าวว่าโกหกเจว่าพูดจริง
เพราะพูดจริง
เหรอพูดจริงก็ได้
เพราะว่ามันจำสีได้เยอะ
มันก็โพร่ง detail
ใช่เพราะว่าปกติปอยจะไม่ได้เป็นคนที่ จะจำอะไรแบบนี้ได้อยู่แล้ว
พูดพร้อมกัน1 2 3
จริง
คำตอบครับ
เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วเหรอ
น่ารักอย่างแรง
โอเค
ไม่โกหกเนียนอยู่นะ
เนียน
แต่ว่าข้อนี้ปอยได้1คะแนน
เย้
ไอ้ยา
จิ๋วยังไม่ได้
เมื่อกี้ก็มีคนเหลือ
มึง โอ้โห รูปสุดท้ายนะครับ
เป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งเขาเนี่ยน่าจะเกิดอุบัติเหตุบางอย่างกับดวงตา การที่เขาเจ็บดวงตาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเศร้า
เขาร้องไห้ไหม
เขาร้องไห้แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาร้องทำไมว่าจริงๆเขาอะยังมีดวงตาอีกหลายอัน
มึงไม่ต้องคิดแทนเขาถ้ามึงมี10 ตาแล้วมีคนมาแทงมึงตาหนึ่งมึงไม่ร้องเหรอ
ก็เห็นอีกตั้ง9 อันเขาน่าจะแบบว่าพยายามทำให้ตัวเองอะไม่เศร้าด้วยการแบบว่ามีหมาไว้ตัวหนึ่ง
หมาอยู่ตรงไหน
เขาอุ้มอยู่
ใครอุ้มใคร
คนอุ้มหมาคือในรูปนี้ดูแบบไม่มีใครจอยเลยสักคนหนึ่ง
เพราะอะไร
ไม่ใช่แค่เขาไม่จอยหรอกกูก็ไม่จอยจริงหมอว่าโกหก
เจคิดว่าจริงเพราะว่าเจคิดว่าจิ๋วมันน่าจะ safe เพราะมันรู้อยู่แล้วว่ามันโกหกไม่เก่ง
ลูกตาดำสีอะไร สีอะไรนะ ยากอะไรขนาดนั้นเรา
สีเดียวกับน้ำตา
อะไรของมึงอ่ะ โกหกโกหกโกหก
น้องวอมว่าพูดจริงปอย
จริงแล้วกันเดี๋ยวว่าจะบอกว่าเท่าไหร่ถ้าปอยตอบถูก
แล้วมันไม่พูดมาเลยอ่ะ
ก็จะพูดไปเลยแล้วมันผิดมันก็เสียหน้า
พูดมันจะคะแนนไงมันมั่นใจขนาดนั้นนะ
เพราะว่ามันหัวเราะดังตอนที่ก๊อตพูดว่าโก
โกหกโกหก
เพราะมันกะเลยว่า ตัวเอง ตอบโกหกสิเพราะกูพูดจริง
หนึ่งสองสาม
จริง
เฉลยพูดจริง
ใช่แล้ว
ว่าน่ารักอ่ะสวย
ปอยกับเจ๊ปามเสมอกัน ก็ชิงที่หนึ่งแม้ตัว
ถ้าเกิดว่าเสมอกัน
ก็ช่างแม่
予告通りこいつはいただいた。
รอบพิเศษครับ
โอ้โหสวยอะเป็นรูปที่มีโฟกราว
โฟกาวคืออะไร
ไอ้
โฟกาว
ตับห่าน
ชอบนะ
อร่อยนะ
โฟกราวก็คือสิ่งที่อยู่ด้านหน้า
เบลอเบลอ
เบลอแต่นี่ไม่เบลอนี่ชัดมีเจ้าหญิงน้ำแข็งกำลังต่อสู้กับเด็กแว่นที่ใช้เวทมนต์
แฮร์รี่พอตเตอร์กับเอลซ่า
ฉากหลังเป็นอะไร
ฉากหลังเป็น
ท้องฟ้าแล้วมีเมฆ
มีเมฆ เห็นหรอ
ไม่เห็น
อ๋อ
รู้เลยนะคะ
มีดอกทานตะวัน
ตรงไหน
นู้นราชบุรี อยู่หน้าเอลซ่า
ตกลงเป็นเอลซ่าเหรอ
มันคือเจ้าหญิงหิมะ
เอ๊ะเมื่อกี้บอกเจ้าหญิงน้ำแข็ง
ก็เจ้าหญิงเหมือนกันไงหิมะน้ำแข็งอ่ะ
หีมะหรือหีแมว
แมว
น้องบอกว่าจริง
เจ๊ว่าจริง
จากการที่มันบอกว่าเงาแว่นเงาเห็นเหรอ พูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
จริง
จริง
เจ้าหญิงน้ำแข็ง
วาดเอลซ่าได้อย่างนี้เลยเหรอโคตรเก่งมากโคตรเท่อะ
โอเคข้อนี้เจ๊ปามได้1คะแนน อีกข้อหนึ่ง
ควายขี้แพ้
กูได้หนึ่ง
เริ่ม battle เป็นลูกผู้ชายกำลังบีบคออีกคนนึงแล้วเขาอ่ะก็
บีบไหม
คนที่บีบคออ่ะมันเป็นแบบกึ่งสัตว์กึ่งคนเหมือนจะเป็นหมาแล้วตอนที่เขาบีบคอหางสั่น
มันสั่นประมาณนี้ หรือมันสั่นประมาณนี้
ไอ้เหี้ยได้ยังไงวะบอกว่าโกหก
น้องบอกว่าโกหก
ก็ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ เขาเล่นมุกอย่างเดียว
1 2 3
โกหกจริง
จริงอ่ะ
เฉลย
โก
เท่อยู่นะอ๋อนี่เขาแต่งตัวเป็นแมคโดนัลล์เหรอเนี่ยข้างในเสื้อเหลืองและกางเกงแดงขาว
แต่สีสวยนะ
โอเค
อ่ะอย่างนี้ทำไงอ่ะ
ก็เสมอสายลับของเราก็คือเจ๊ปามกับปอ โอเค รางวัลก็คือเดี๋ยวก็จะนวดให้ ด้วยแนวนี้ครับผม วันนี้นะครับภารกิจของเราก็เป็นของเจ๊ปามกับปอ แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับทีมงานสายลับของเรานักวาดในตำนานทั้ง5ท่านที่มาร่วมสนุกกับพวกเราส่งรูปแบบโอ้โหรูปนี้คือขายได้เลยนะ ทั้ง5ท่านของเรานะก็ฝากกดติดตามศิลปินทั้ง5ท่านนี้ด้วยนะงานดีจริงๆ
ผลงานเขาเป็นแบบนี้
เสียงประกอบ
<laughs>
โอเคใครที่อยากให้พวกเราทำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไป
แชร์
แชร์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 